สวัสดีครับผมเซนเซนะครับวันนี้ขอแวะมาบอกวิธีสมัครเป็นนายหน้ากับแอป Lazada กันนะครับผมหรือ Lazada Affiliate นั่นเองนะครับซึ่งทำบนมือถือได้ง่ายมากๆนะครับอันดับแรกคุณก็แค่ต้องมีแอป Lazada นะครับเมื่อคุณเข้าแอปไปแล้วใช่ไหมครับกรณีที่คุณเคยมีบัญชีของ Lazada อยู่แล้วเนี่ยเคยซื้อขายของเนี่ยหน้าคุณหน้าเนี้ยมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่เคยมีบัญชีมาก่อนเนี่ยเมื่อกดคำว่าบัญชีที่มุมขวาล่างเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้คุณสมัครใช่ไหมครับซึ่งมันสมัครได้ง่ายมากแค่คุณกรอกเบอร์โทรศัพท์รอ SMS กลับมานะฮะแล้วก็เขาก็จะให้ตั้งชื่อกับ password คุณก็แค่ตั้งแค่นั้นเองจบแล้วใช่ไหมครับคุณก็จะเข้าสู่หน้านี้ได้แล้วซึ่งก็คือหน้าบัญชีของคุณนะครับเมื่อคุณเข้าสู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมให้คุณเลื่อนลงมาประมาณกลางๆหน้าครับมันจะมีเนี่ยมีไข่เนี่ย Lucky Egg Happy Match ใช่ไหมครับและตรงนี้มันจะเลื่อนได้นะฮะ คุณก็จะเจอไอคอนนี้ครับ LAZ Affiliate ที่เป็นรูปหัว3หัวนะฮะเหมือนคนมีหนวดอะไรสักอย่างนึงแหละผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกเนาะเมื่อคุณกดเข้าไปเนี่ย ในครั้งแรกที่คุณกดนะครับอันนี้ผมเคยกดเข้ามาแล้วไงในครั้งแรกที่คุณกดมันก็อาจจะเด้งขึ้นมาว่าให้สมัครเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง option การสมัครของมันก็จะมีทั้งหมด2แบบนะครับแบบที่1คือสมัครแบบเป็นคนธรรมดาที่มีผู้ติดตามน้อยกว่า 3,000 คนหมายถึงผู้ติดตามบน TikTok ก็ได้ Facebook ก็ได้ Instagram ก็ได้นะครับหรือสมัครแบบ Influencer ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 3,000 คนนะครับ คราวนี้ผมได้ลองสมัครแบบคนธรรมดาไปแล้วนะครับกดไปแล้วกดไปเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยหน้ามันก็จะเด้งมาตรงนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนนี้เราสามารถดูสินค้าได้แล้วนะฮะอย่างเงี้ยเราดูสินค้าได้แล้วเราสามารถ เข้าไปดูว่า เนี่ยถ้าเรากดปุ่ม Earn นะสมมติว่าผมจะกดปุ่ม Earn ตรงเครื่องประดับผมเนี่ยเนาะค่าคอม23 บาทเนี่ยมันก็จะเข้าไปคัดลอกเนื้อหาที่จะใช้โปรโมทหรือว่ารูปภาพนะฮะแล้วก็ลิงก์ที่เอาไปวางเวลาเราโพสต์บน Facebook อะไรพวกนี้หรือ Instagram เนาะนะฮะแต่ว่ามันจะมีคนถามหลายๆคนว่าแล้วจะรับเงินยังไงใช่ไหมครับผมคือจริงๆแล้วก่อนคุณจะไปโพสต์เนี่ยคุณต้องมาที่ขวาล่างสุดก่อนที่มีคำว่าบัญชีของฉันมุมขวาล่างสุดนะครับ เมนูเนี้ย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีฟันเฟืองอยู่ข้างบนมุมขวาด้านบนนะครับคุณกดที่ฟันเฟืองปั๊บนะครับมันจะให้คุณกรอกข้อมูลทั่วไปและข้อมูลทางการเงินนะฮะผมให้คุณดูคร่าวๆนะสมมติผมกดที่ข้อมูลทั่วไปนะ เขาก็จะให้คุณกรอกเห็นไหมประเภทบุคคลสมัครเป็นแบบบุคคลทั่วไปหรือเป็นแบบบริษัทนะครับชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนอาศัยในประเทศไทยหรือไม่หมายเลขบัตรอัปโหลดสำเนาบัตรหน้าบัตรนะครับให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นชื่อมันต้องตรงกับสำเนาบัตรเนาะฮะกรอกอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะจบหน้านี้นะฮะเมื่อจบหน้านี้แล้วเนี่ยคุณจะสามารถเข้าไปกรอกข้อมูลทางการเงินหรือบัญชีที่คุณจะรอรับเงินจาก Lazada ได้นะครับผมเนี่ยแต่ตอนนี้ผมเข้าไม่ได้ผมไม่ได้กรอกไงคือถ้าผมกรอกอัปโหลดอะไรขึ้นไปคุณก็จะเห็นอะไรเงี้ยบัตรประชาชนผมซึ่งก็ขอโทษด้วยทำให้ดูแบบละเอียดไม่ได้นะครับเพียงเท่านี้เองครับเมื่อคุณทำขั้นตอนในการลงทะเบียนกับ Lazada หมดเรียบร้อยแล้วคุณก็เข้าไปดูสินค้าได้เลยนะครับเข้าไปดูเลยแล้วก็ก๊อปลิงก์นะฮะเนี่ยกดตรงปุ่ม Earn เนี่ยอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยหัวโล้นตาแดงผมไม่รู้จักเลยฮะเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม คัดลอกเนื้อหา บันทึกรูปภาพ สร้างลิงก์ หรือว่าถ้าเป็นเทคนิคของคอร์สของพวกเรานะครับ พวกเราทุกคนนะครับ ก็จะรู้ว่าเราสามารถเอาคำค้นหาพวกนี้อย่างสมมุติว่า เราจะขายของที่เราจินตนาการว่ามันมีใน TikTok จีนนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มีดปลอกนิ้วใช่ไหมฮะ คุณก็เอาคำว่ามีดปลอกนิ้วเนี่ยไป แปลเป็นภาษาจีนนะฮะบน Google Translate ใช่ไหมจำได้นะ ผมสอนมาหลาย EP และหลายไลฟ์แล้ว จากนั้นเนี่ยคุณก็เอาคำจีนเนี่ยไปค้นบน TikTok จีน คุณก็ได้วิดีโอแน่นอนครับ และคราวนี้คุณก็โพสต์เป็นวิดีโอเลยนะฮะ มันก็จะมีโอกาสปิดการขายได้ง่ายกว่า แค่นี้เองครับผม แล้วยังไงมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติม ผมจะแวะมาเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ